เอาสวัสดีครับทุกคน ผมชื่อว่าไบรท์นะครับ ผมได้ทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง แต่วันนี้เนี่ยมันเป็นวันหยุดของผมนั่นเอง ผมมีงานอดิเรกอยู่ที่บ้าน ก็คือการทำสวนหลังบ้านนั่นเองครับ โอ้โห บอกเลยว่างานที่ผมทำเนี่ยเป็นงานที่ผมเนี่ย มีความสุขมากๆเนาะในการทำ แต่วันนี้เนี่ยมันเป็นวันพักผ่อนของผม แต่มันก็ไม่เป็นแบบนั้นนะสิ เพราะจู่ๆเนี่ยครับ มันก็มีจดหมายแปลกๆมาอยู่ที่หน้าบ้านของผมนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านจดหมายนั่นเองน่ะ ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาทัวร์สวนหลังบ้านของผมนั่นเองครับ โซนพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนปลูกผักสวนครัวนะครับ โซนต่อไปเนี่ย โซนตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นโซนปลูกผักผลไม้ มีทั้งสตรอเบอรี่ มีทั้งผักอะไรต่างๆ รวมกันไปนะครับ เป็นผักนานาชนิด เอาล่ะ ผมจะเข้าเรื่องให้ฟังก่อนเลยละกัน มันมีจดหมายแปลกๆ เรียนเชิญผมไปทำงานสถานที่สถานที่หนึ่ง ผมเนี่ยก็ยังไม่เปิดอ่านหรอกนะ แต่ผมจะขอเปิดอ่านพร้อมท่านผู้ชมเลยละครับ จดหมายจากบุคคลนิรนามถึงคุณไบรท์ สวัสดีนะจากแฟนคลับ ฉันชอบวิดีโอของคุณมาก ฉันรู้สึกว่าคุณไม่ได้อัปโหลดวิดีโอเป็นเวลานานมากแล้ว แต่ว่าฉันมีไอเดียให้คุณนะ มันมีแมนชั่นอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีคนบอกว่าแมนชั่นนี้ถูกผีสิง และทุกคนมักจะบอกว่าแมนชั่นนี้ Human Acting Mansion และคนที่เข้าไปนั้นจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลย ผมคิดว่าคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีอย่างกับคุณ ควรไปลองทำงานที่แมนชั่นนี้นะ ถ้าคุณต้องการทำงาน ผมจะให้คุณเลย 10,000 ดอลลาร์ แต่คุณต้องทำตามกระดาษแผ่นเก่าๆ แผ่นนี้นะ อุ๊ย อุ๊ยแย่แล้ว กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้โห 6 โมง โอเค ดูของที่เราต้องเตรียมหน่อยดิ มีอะไรบ้างเนี่ย โอเค มีกระเป๋าเงิน การเติมน้ำมันรถ กุญแจแมนชั่น กุญแจรถ อาหารมื้อดึก แล้วก็เวลาเริ่มทำงาน โอเค เราเตรียมของก่อนละกัน นี่คงจะเป็นกุญแจรถ กระเป๋าเงิน แล้วก็กุญแจแมนชั่น โอเค ขอเช็คของแป๊บหนึ่งนะ โอเค กุญแจรถ กระเป๋าเงินได้แล้ว กุญแจแมนชั่นได้แล้ว แล้วก็กุญแจรถก็เรียบร้อยแล้ว เราเหลือแค่เติมน้ำมันรถ อาหารมื้อดึก แล้วก็เวลาในการทำงานสินะ โอ้ ตอนนี้ก็เช้าอยู่เนี่ย โอเค งั้นเราก็ขอไป ดูแปลงผักที่เราทำก่อนละกัน ไหนขอดูหน่อยดิ โห สวยงามมากเลย อุ้ย ไหนๆผักเราก็เต็มละ เติบโตเต็มที่เราขอเก็บก่อนละกัน ถ้าเราก็เลิกงานเสร็จเนี่ย เราคิดว่า เราจะเอาผักไปขายที่ตลาดสดดีไหมเนี่ย โอ้ ตอนนี้ก็ผักก็ขึ้นราคานะ สวยอยู่ สวยอยู่ โอเค เก็บไว้กินก่อนละกัน ผักปลอดสารพิษ ตรงนี้ก็ยังไม่ เต็มพอ ฝั่งนี้ล่ะ อุ๊ย เกือบลืมไปเลยแน่ ฝั่งนี้เหมือนจะมีสตรอเบอรี่นี่นะ โอ้โห อุ้ยสตรอเบอรี่ เราคิดว่า เอาไงดีเราเก็บสตรอเบอรี่เอาไปกิน งานที่เราทำด้วยดีไหมเนี่ยเอาไปกินตอนเราทำงานอ่ะ ก็เขาไม่ได้บอกนี่นะว่าไม่ให้เราเอาอาหารไปกินอ่ะ เก็บให้หมดก่อนละกันเราอยากกินอันไหนก็เอานั้นไปกินด้วยละกันโอ้โหมะเขือเทศ ผักพวกนี้ถ้าเราไปขายเนี่ย เราก็ไม่ต้องทำงานนะแต่งานอ่ะเงินมันดีมากๆเลยโอเคขอเอาอะไรไปเก็บก่อนละกัน นี่ก็เป็นอาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นพืชผักโอเคแยกของแป๊บนึง อันนี้โอเค คงไม่มีอะไรแล้วสินะบ้านของเราเนี่ย โอเคงั้นเราก็ออกไปกันเถอะ ของก็เหลือแค่เติมน้ำมันรถ อาหารแล้วก็เวลาในการทำงานแค่นี้เอง โอเคโอ้โหนี่คือรถเราสินะ คงจะเป็นรถมัสแตงอ่ะโอ้โหไม่ใช่ละโอเคสตาร์ทรถโอ้โหโคตรแรงเลย งั้นเราไปเติมน้ำมันก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะ ปั๊มน้ำมันทางนี้นี่นะโอเค โหถนนนี่ไม่เห็นมีรถสักคันเลยโหวันนี้มันเป็นวันหยุดนี่นะ วันนี้มันเป็นวันหยุดใครจะมาขี่รถกันเล่า โอเคเราขอไปกลับรถอีกฝั่งแล้วกันเราเจอปั๊มน้ำมันแล้วโหเงินเรามีเท่าไหร่เนี่ยเรายังไม่ได้เปิดดูกระเป๋าเงินเลยแหละ เหมือนตอนนี้เนี่ยช่วงเศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้น้ำมันมันก็ราคาแพงนะ โหเราเติมแค่100-200ก็พอละอู้ตรงนั้นมีอันนั้นด้วยหรอโอ้ห้างสรรพสินค้า อนาคตเราไปซื้อดีกว่า ว้าวว้าวมาถึงแล้วมาถึงแล้ว โอ้โห โอ้โหดูทางดิโหทางแคบมากเลยอะ
โอ้โหงั้นเราก็ต้องค่อยๆถอยรถเข้าเหรอเนี่ยโอ้โหทางแคบมากเลยอะแล้วเราก็ใหญ่เหมือนกันนะโอ้เข้ายากมากเลยเข้าได้ไหมเนี่ย โอเคเราค่อยๆถอยก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึง ชึบได้ไหมเนี่ยได้ไหมได้ไหมโอเค กว่าจะได้แน่ดูดิ มาแล้วมาแล้วน้ำมันจะแพงไหมเนี่ย อุ๊ยจอดรถไม่ตรงอีกแป๊บนึง จัดรถแป๊บนึง โอเคค่อยๆถอยเข้านะ ชึบโอเคได้แล้วแหละ โอ้โหน้ำมันจะแพงไหมขอให้น้ำมันถูกๆเถอะอุ้ยสวัสดีครับคุณริวขอซื้อน้ำมันหน่อยนะโอ้โห น้ำมันโคตรแพง โอ้โหน้ำมันเริ่มต้นที่400เลยเหรอ กระเป๋าเงินผมมีเท่าไหร่เนี่ยแป๊บนึงนะโอ้โหผมมีเงินแค่300เองอะ แย่แล้ว โอ้โห น้ำมันก็แพงเกิน โอ้ยน้ำมันโอ้โหอันนี้ขนาดน้ำมันแบบ เกรดไม่ค่อยดีนะเกรดต่ำสุด ยังเริ่มต้นแค่400เลยอะ งั้นเดี๋ยวเราไปกดเงินหน้าเซเว่นก่อนละกันนะ โอ้โหผมต้องเดินทางไปเซเว่นอีกเหรอเนี่ยโอ้มันก็ไม่ได้ไกลนะเซเว่นเราก็ไม่ค่อยได้ไกลงั้นเดี๋ยวเราเดินทางไปที่เซเว่นก่อนละกันค่อยๆเดินไปก่อน เดี๋ยวนะ อะเดะ เฮ้ยทำไมมันติดอ่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เดี๋ยวนะรถเราไม่ขยับเลยอ่ะ เฮ้ยรถเราติดเหรอ ดูดิ โอ้โห โอ้ยมันไม่ได้อะดูดิเฮ้ยตอนนี้มันก็11 โมงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะช้าเราไปทำงานวันแรกเดี๋ยวเขาจะว่าเราเอาโหผมต้องมานั่งทุบบล็อกอีกเหรอเนี่ย โอ้ช้ามากๆเลยอะเสียเวลาเราอีก โอ้โห คุณริวครับฝากบอกด้วยนะว่า เวลาพัฒนาปั๊มเนี่ยขอขยายปากประตู ปั๊มหน่อยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยโอ้รถผมติดเลยเนี่ยแต่ก็ผมผิดพลาดแหละผมเป็นคนขับรถไม่ค่อยเก่งน่ะงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะผมต้องรีบทำเวลาหน่อยน่ะ
อุ้ยแย่แล้วแย่แล้วตอนนี้เราสายแล้วเนี่ยอุ้ยตอนนี้เที่ยงแล้วเหรอ งั้นเราเดี๋ยวเราไป รีบๆไปทำภารกิจที่เซเว่นก่อนละกันขอให้มีตู้กดเงินแล้วก็ขอให้มีคนน้อยๆหน่อยละกันอุ้ยคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เราขอจอดรถไว้ตรงนี้ก่อนละกัน โอ้โห โอเค จอดรถแป๊บนึง จอดตรงนี้ขอจอดตรงๆนะ โอเคขอจอดไอ้เจ้ารถมาแต่งลูกพ่อไว้ตรงนี้ก่อนละกันแล้วก็ทำการล็อกรถเดี๋ยวมีคนมาขโมยรถมันจะมีตู้กดเงินไหมเนี่ยเฮ้ยมีไหมอ่ะ มีตู้กดเงินไหมอ่ะโอเคอู้ดีนะมันยังมีตู้กดเงินน่ะเงินเรามี640บาทโอเคยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่ สวัสดีครับอุ้ยสวัสดีครับคุณชินโอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยแน่ขอซื้อของหน่อยมีอะไรบ้างเนี่ยอุ้ย ของของคุณชินเยอะมากเลยอะ มีกาแฟงั้นผมขอซื้อกาแฟมาก่อนนะ อุ้ยของเยอะมากเลยอะมีทั้งขนมปังคุกกี้มีแซลมอนแล้วก็มีไก่มีโอ้ยมีป๊อปคอร์นด้วยแฮะเดี๋ยวผมขอดูกระเป๋าเงินแป๊บนึงนะว่ามีเงินเท่าไหร่เงินผมก็มีไม่ค่อยเยอะละสิ งั้นผมขอซื้ออาหารที่มีประโยชน์กับต่อผมก่อนละกันนะผมซื้อกาแฟมาแล้วกาแฟมันควรกินคู่กับขนมปังเหรอแต่ผมเนี่ยเป็นคนหิวตอนกลางคืนบ่อยนะสิ งั้นเราซื้อไก่ดีไหมอ่ะ ผมขอซื้อไก่ก่อนละกันไก่น่าจะอร่อยนะงั้นเราซื้อไก่ไปกินกับกาแฟ แล้วก็ตบท้ายด้วยขนมหวาน ขอซื้อเป็นลูกกวาดหน่อยละกันเป็นสายใหม่นะของหวานตบท้ายนะครับ โอเคตอนนี้ก็ เงินเราก็หมดแล้วแหละงั้นเดี๋ยวผมขอไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมมีงานต้องไปทำนะคุณ ชิน เงินเราจะได้ใช้ไหมอ่ะ เอาเป็นว่าขอเช็คก่อนละกันโอเค อาหารกะดึกเราได้แล้วงั้น เราคงไม่ได้ใช้เงินหรอกเนาะงั้นเดี๋ยวผมขอเงินเก็บไว้ในตู้ก่อนละกันเพราะว่าเราไปทำงานกะดึกเนี่ยเราคงไม่ได้ใช้หรอก เงินเก็บไว้ในตู้ที่เดิม เฮ้หรือเราจะเอาออกมาดี แต่มันก็ตอนกลางคืนน่ะ บริเวณนั้นคงไม่มีห้างสรรพสินค้าที่เปิดตอนกลางคืนหรอกเนาะ โอเค โอเค งั้นเอาเป็นว่าเราขอฝากเงินไว้ก่อนละกัน อุ้ยแย่แล้วแย่แล้ว อุ้ย ตอนนี้สายแล้วอะ แย่แล้วแย่แล้ว ตอนนี้จะถึงเวลาแล้วอะทุกคน ตอนนี้บ่าย 3แล้ว อุ้ยผมจะเริ่มงานแล้วเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตอนนี้เนี่ย ผมยังไม่รู้เลยว่าแมนชั่นเนี่ยมันอยู่ที่ไหนเนี่ย ในจดหมายเขาไม่ได้บอกผมเลยอะ แต่มันก็มีจดหมายเก่าๆนะ ที่มันต้องผมเนี่ยจะต้องปฏิบัติตาม แต่มันก็ไม่เป็นที่อยู่อะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเวลาที่ผมเดินทางไปเนี่ย ผมเนี่ยจะทำการอ่านจดหมายเก่าๆ ที่เขาบอกว่าถ้าคุณอยากได้เงินเนี่ย ผมจะต้องทำตามจดหมายเก่าๆแห่งนั้นนะ งั้นเดี๋ยวผมจะขออ่านจดหมายเก่าๆ หรือเป็นกฎแปลกๆให้ทุกคนฟังนะครับ กฎของพนักงานแมนชั่นกะดึก กฎข้อที่ 1 แมนชั่นแห่งนี้จะเปิดให้คุณทำงานเฉพาะเวลา 18 นาฬิกาถึง 6 โมงเช้าเท่านั้น คุณสามารถออกแมนชั่นนี้หลังเวลาที่กำหนดก็ได้ ไม่ได้บังคับ กฎข้อที่ 2 บ้านหลังนี้จะมีกล่องอยู่ใต้บันได อุปกรณ์เหล่านั้นจะสามารถช่วยให้คุณทำภารกิจให้คืนนี้ให้ผ่านไปได้ และอย่าคิดขโมยล่ะ กฎข้อที่ 3 ห้องอาหารที่พักแห่งนี้ คุณสามารถรับประทานอาหารอะไรก็ได้ ตามที่คุณต้องการ กฎข้อที่ 4 คุณควรสังเกตให้ดีว่าไฟที่จุดภายในบ้านยังติดอยู่ตลอดเวลา ถ้าไฟนั้นดับลง ให้คุณเอาไฟแช็กไปจุดมันขึ้นมาใหม่ อย่าปล่อยไว้นานล่ะ กฎข้อที่ 5 จะมีห้องห้องหนึ่งที่เราปิดกุญแจเอาไว้ คุณควรสังเกตทุกครั้งว่ากุญแจนั้นจะไม่ถูกปลดล็อกออกมา ขอเตือนด้วยความหวังดีล่ะ กฎข้อที่ 6 หน้าที่ของคุณคือ ก่อนเวลาตี 2คุณควรเดินสำรวจรอบๆแมนชั่นนี้ และคุณควรนำกุญแจที่มีทั้งหมดไปล็อกประตูให้ครบทุกบาน ยกเว้นห้อง 130 หลังจากคุณได้ทำข้อที่ 5 เสร็จแล้ว ถ้าคุณเจอประตูบริเวณหน้าระเบียงเปิดอยู่ ให้คุณเดินไปสำรวจที่บริเวณหน้าระเบียง ถ้าคุณเจอคนยืนอยู่ และเขาเห็นคุณ ให้คุณรีบเข้าไปที่ห้อง 130 เพราะนั่นน่าจะเป็นทางรอดเดียวของคุณ กฎข้อที่ 8 คุณควรเช็คประตูห้องใต้ดินให้ดี เพราะประตูห้องใต้ดินนั้นมันควรปิดไว้ตลอดเวลา และขอให้คุณทำภารกิจให้สำเร็จ ค่าตอบแทน 10,000 ดอลลาร์ จากแมนชั่น พอผมได้ทำการอ่านกฎเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ได้เดินทางมาถึงหน้าแมนชั่นแล้วครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมได้เดินทางมาช้ากว่าเวลา ผมเนี่ยจึงได้ทำการเอารถไปจอดบริเวณใกล้ๆกับแมนชั่นแห่งนี้นะครับ และผมเนี่ยก็ได้ทำการล็อกรถทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับรถให้เสร็จ เพราะบริเวณแห่งนี้เนี่ยผมไม่เคยมาเลยล่ะ ผมกลัวจะมีโจรมาขโมยรถ หรือมีโจรมางัดรถนะครับ เพราะตอนกลางคืนเนี่ยเขาบอกว่าบริเวณแห่งนี้เนี่ยมันน่ากลัวสุดๆไปเลยล่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ได้ตกดินเรียบร้อยแล้ว ผมเนี่ยจึงได้รีบวิ่งมาแมนชั่นเลยนะครับผมเนี่ยได้ทำงานสายเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ผมกลัวเขาจะว่าเอาน่ะ อุ้ยแย่แล้วแย่แล้วเรามาสายนะเนี่ยโอเคเรามีกุญแจเปิดได้โอเคเปิดมาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมเอ่ย เฮ้ยไม่มีใครอยู่เลยเหรอฮัลโหลครับสวัสดีครับผมเป็นพนักงานกะดึกที่นี่นะครับได้รับจดหมายให้มาทำงานที่นี่เป็นเวลา1คืนฮัลโหลครับสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมเอ่ย อ้าวไม่มีใครเลยเหรอเนี่ย งั้นขอเดินสำรวจหน่อยละกัน ห้องนี้คืออุ๊ยมีบันไดด้วยแฮะ อ๋อตรงนี้นี่ไงนี่คือกล่องของอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นี่นาอู้มีดาบมีไฟแช็กแล้วก็มีพลั่วเหรอ โอเคมีอะไรอื่นไหมเดี๋ยวขอสำรวจหน่อยละกันตรงนี้คืออะไรล่ะเนี่ย อู้นี่เหรอ นี่เหมือนจะเป็นห้องที่ควรปิดไว้ตลอดเวลาสินะโอเคตรงนี้ปิดไว้อยู่แล้วตรงนี้ล่ะคืออะไร อุ๊ยค่ะอ๋ออุ๊ยสวัสดีครับอุ๊ยสวัสดีครับแจ็คโอ้โหนี่คือห้องอาหารเหรอ คุณอาศัยอยู่ที่นี่ ดินสินะในกฎบอกว่าประตูห้องใต้ดินนี้ควรปิดไว้ตลอดเวลานี่นาโอเคอย่างน้อยก็ปลอดภัยสำหรับเราแล้วล่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ4 ทุ่มแล้ว งั้นเราก็ไม่มีอะไรทำงั้นเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจชั้นบนก่อนละกัน เดี๋ยวนะไฟติดอยู่ไหมโอเคไฟติดอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวเดินไปสำรวจชั้นบนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะดูหน่อยโอเคชั้นบนก็มีไฟอยู่ด้วยอู้นี่ไงนี่คือห้อง
งั้นก็เดี๋ยวเราขอตัวแป๊บหนึ่งนะ เราขอไปสำรวจแป๊บหนึ่งละกัน โอเค ประตูยังปิดอยู่ ประตูยังปิดอยู่ มีอะไรให้เราสำรวจอีกไหมเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวนะ ตอนนี้เที่ยงคืนแล้ว เราต้องทำการไล่ล็อกประตูให้หมดแล้วล่ะ ก่อนตี 2สินะ โอเค ล็อกไปแล้ว2บาน ข้างล่างมีอีกไหม ข้างล่างเป็นประตูทางออกไม่ต้องล็อกหรอกนะ ข้างบน โอเค งั้นเราต้องเดินไปข้างบนนะ ไปดูข้างบนก่อน เดี๋ยว อุ๊ย เดี๋ยวนะ อะไรแวบๆอ่ะ เมื่อกี้มันผมเห็นอะไรแวบๆนะ มันคงไม่มีอะไรหรอกเนาะ โอเค ล็อกประตู โอเค ล็อกมาแล้ว โอ้ย ตรงนี้ล็อกได้บานเดียวเหรอเนี่ย ตรงนี้ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไฟดับเหรอ เฮ้ย ในกฎเขาบอกว่า ไฟดับเราต้องรีบจุดสินะ โอเค เดี๋ยวเราทำการล็อกประตูให้หมดก่อนละกัน เพราะตอนนี้ใกล้จะถึงตี 2แล้วล่ะ โอเค จากนั้นเนี่ย เราก็ได้เอาไฟแช็กมา อุ้ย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  ถ้าสมมุติว่าเราไม่จุดไฟเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย เราก็ไม่รู้นะ แต่ในกฎเขาบอกว่าอย่าปล่อยไว้นานหรอกไฟพวกนี้ โอเค ก็ไม่มีอะไรหรอกเนาะ จากนั้นเนี่ย ผมก็ได้เดินไปนะครับ ผมได้ทำการไปพูดคุยกับแจ็คเนี่ย เป็นเวลานานพอสมควรเลยล่ะ หลังจากนั้นเนี่ย ผมเนี่ยก็ได้รีบมาหาแจ็คเลยนะครับผม ผมเนี่ยก็ได้พูดคุยกับแจ็คเรื่องเรื่อยเปื่อยถามประวัติว่าแมนชั่นแห่งนี้เนี่ยมีประวัติอะไรบ้าง และผมก็ได้ดื่มกาแฟนะครับผม เพราะตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมเริ่มจะง่วงแล้วล่ะ ผมก็ได้ถามหาแจ็ค ถามประวัติลุงสารว่าอะไรต่างๆนะครับ ว่าประวัติแมนชั่นแห่งนี้ แล้วก็ทำงานอะไรบลาๆนะครับ ตามภาษาคนเหงาเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยครับ ผมเนี่ยก็ได้เดินขึ้นไปสำรวจชั้นบนต่อเลยล่ะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่ว่าจะเป็นไฟหรือประตูเนาะ ผมก็ได้เดินสำรวจ บริเวณแห่งนี้ มันก็ไม่มีอะไรนะ ไฟก็อยู่ปกติ และผมเนี่ยก็ได้ไปเจอกับประตูบานหนึ่ง ที่จู่ๆเนี่ยมันก็ได้เปิดออกนะครับ เฮ้ย แย่แล้ว ในกฎบอกว่าถ้าประตูเปิดออก เราต้องเดินไปสำรวจนี่นะ อุ้ย แล้วมันเปิดประตูได้ไงเนี่ย เราล็อกประตูจากข้างในแล้วนี่ เนี่ยประตู เฮ้ย ประตูมันถูกปลดล็อกออกเหรอ เฮ้ย ลูกกุญแจมันก็มีที่เราลูกเดียวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ก็ไม่มีอะไรหรอ เดี๋ยวเราค่อยๆสำรวจดูแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย อู้ อะไรเนี่ย โอ้โห ผมเจอคนร่างใหญ่ฮะ ในตัวเนี่ย บริเวณตัวมีแต่เลือดเลยอะทุกคน โอ้โห ตัวใหญ่มากๆเลยเนี่ย ทุกคนลองดูฮะ โอ้ มันใหญ่กว่าผมเป็น10 10เท่าเลยนะเนี่ย โอ้โห แย่แล้ว แย่แล้ว เอาล่ะ แต่ดีนะ มันยังไม่เห็นผมอะ มันจะเห็นผมไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ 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 เราขอล็อกประตูก่อนละ ตอนนี้มันก็ใกล้จะ6 โมงแล้วล่ะ อุ้ยยังไง โอเค ดีนะ โห ดีนะ มันไม่เห็นเราอะ โอเค มันคือตัวอะไรอะ โคตรใหญ่เลยอะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ขอลองไปห้อง1330ดูหน่อย อุ้ยไม่เห็นอะ อุ้ยไม่เห็น โอ้โห ตกใจเหมือนกันเนี่ย จู่ๆประตูก็เปิดออก โอ้ ตกใจก็คือมันตัวใหญ่มากๆเลยเนี่ย โอเค อุ้ย ดีนะมันไม่เห็นเราอะ ใช่ครับทุกคน จู่ๆเนี่ย ผมก็ไปเจอกับไอ้เจ้าตัวตัวหนึ่งเนี่ย ที่บอกเลยว่ามันน่ากลัวสุดๆไปเลยครับ ถึงมันไม่โผล่มาเนี่ย ผมก็น่ากลัวอยู่นะ จากนั้นเนี่ยครับ ผมก็ได้ทำการลาแจ็ค แล้วก็ไปลาลุงสาร เพราะตอนนี้เนี่ยมันถึงเวลาเลิกงานแล้วครับ แต่ในกฎเขาบอกว่าผมสามารถออกหลังเวลาที่กำหนดก็ได้ ผมเนี่ยจึงใช้เวลานะครับในการบอกลาแจ็ค แล้วก็ลุงสารนะครับ บอกเลยว่าเวลาค่ำคืนแห่งนี้เนี่ยมันผ่านไปไวมากๆเลยครับ แต่ผมเนี่ยก็ไม่ลืมที่จะไปสำรวจบริเวณประตูห้องใต้ดิน แล้วก็ผมเนี่ยสำรวจบริเวณรอบๆ จากนั้นเนี่ยพอผมสำรวจอะไรเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ได้ทำการไปลาลุงสารนะครับผม แล้วก็ผมเนี่ยทำการลาลุงสารเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ได้เอาของไปเก็บนะครับผม เพราะในกฎเขาบอกว่าอย่าคิดจะขโมยของที่อยู่ในบ้านหลังนี้ล่ะ ผมก็แอบกลัวกลัวกลัวนิดหนึ่งนะครับ ไม่กลัวนิดหนึ่งล่ะ ผมกลัวเลยแหละ กลัวมันจะมีอาถรรพ์อะไรติดตัวผมเนี่ย จากนั้นเนี่ยผมก็ได้เดินสำรวจอีกรอบหนึ่งนะครับผม กลัวมันมีอะไรผิดปกติ และผมจะกลัวว่าผมเนี่ยจะถูกลดเงินเดือนละสิ หลังจากนั้นนะครับ ผมเดินสำรวจอะไรเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรนอกจากประตูห้องใต้ดินที่มันยังปิดไว้ตลอดเวลา เอาล่ะ ตอนนี้มันก็7 โมงเกือบ8 โมงแล้วล่ะ ผมเนี่ยจึงได้ทำการนะครับ วิ่งออกมาแล้วก็ทำการกลับบ้านดีกว่า เพราะว่าผมง่วงมากๆเลยล่ะ yes ในที่สุด ในที่สุด โห งานแห่งนี้ก็เลิกสักที มันก็มีอะไร มันก็ไม่ค่อยอะไรจะยากสักเท่าไหร่นะ แต่มันก็แอบหลอนอยู่ล่ะ โอเค อันนี้มันคงเป็นประสบการณ์แรกของเราสินะ โอเค กลับบ้านดีกว่า โอ้โห ง่วงมากๆเลยตอนนี้เนี่ย ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยเนี่ย กินกาแฟแก้วเดียวไปเนี่ย มันไม่ทำให้เราเนี่ย มันแบบ โอ้โห ไม่รู้จะพูดอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้โห ง่วงมากๆเลยล่ะ โอ้โห เดินทางกลับบ้านดีกว่า โอ้โห ตอนกลางคืนก็กินกาแฟไปแค่แก้วเดียวเองแหละ โอ้โห มันไม่ทำให้เราหายง่วงหรอกนะ เดี๋ยวนะ ทางกลับบ้านไม่ใช่ทางนี้นี่นะ เดี๋ยวขอกลับรถแป๊บหนึ่งละกัน ค่อยๆกลับรถ ค่อยๆกลับรถ โอเค กลับบ้านดีกว่า โอ้โหกลับบ้านไปนอน หลับพักผ่อนดีกว่า พรุ่งนี้ก็เตรียมตัวไปทำงานของเรา โหยแต่ไม่รู้นะเนี่ยว่าเราจะได้เงินมาตอนไหนเนี่ย โอ้ย โอ้จะบ้าตายรายวันกับงานนี้ อุ๊ย อะไรเนี่ย What จู่ๆก็ตกรถ โห ดีนะไม่ตาย โอเค โอเค กลับบ้านดีกว่า ทุกคนดูสิครับ ผมเนี่ยเหนื่อยมากๆเลยล่ะ โห ทำงานอะไรไม่รู้ งานกะดึก แถมๆเนี่ย มันหลอนมากๆเลยฮะผม ผมเนี่ยง่วงนอนสุดๆเนี่ย ผมเนี่ยจึงได้เดินทางกลับบ้านเลยครับผม ตอนนี้เนี่ยผมออกจากแมนชั่นแห่งนี้เนี่ย เป็นเวลา 9 โมงแล้วนะผม ผมเนี่ยก็ได้รีบเดินทางกลับบ้านนะครับ ไปดื่มกาแฟนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ไปทำการพักผ่อนดีกว่า แต่ผมเนี่ยก็ไม่ได้คิดถึงเลยนะครับว่าผมจะได้เงินทางไหน เพราะผมเนี่ยก็ไม่ได้ให้เลขบัญชี แล้วก็ไม่ให้แบบว่าไม่ได้ให้ที่อยู่เขานะครับผม ผมไม่รู้นะว่าผมจะได้เงินจากทางไหนเนี่ย แต่ผมเนี่ยช่วงเวลานั้นผมก็ไม่ได้คิดนะครับ เพราะผมเนี่ยอ่อนเพลียสุดๆเลยครับ อย่างเดียวที่ผมอยากจะทำคือกลับบ้านมานอนนะครับผม ในที่สุดบ้านของเราก็มาถึงแล้ว โห เหนื่อยมากๆเลยแฮะ นอนก็ไม่ได้นอนอีก โอ้โห ตอนนี้ โอ้ยไม่มีสติแล้ว โอเค ล็อกรถก่อนละกัน โอเค โอ้ ขอตัวไปนอนก่อนละกัน ง่วงมากๆเลยตอนนี้เนี่ย โอ้โห ไม่ได้พักเลยอะ โอ้ เป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่เราไปทำงานอะไรแบบนี้เนี่ย เราไปทำงานที่บริษัทของเราดีกว่า สบายกว่าตั้งเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง ขอเก็บของแป๊บนึงละกัน ของเหรอ เรากินแค่กาแฟนะ ไก่แล้วก็ สายไหมเนี่ย เราก็ไม่ได้กินอะไร <laughs> โอ้ย โอเค เก็บไก่ เก็บไก่ก่อน โอเค โอเค กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้านมานอน ขอเวลานอนก่อนละกันนะ ง่วงมั่งว่ากัน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ Good morning ครับทุกคน เอาล่ะ วันนี้ก็เป็นเช้าที่ 32 มันมีตอนกลางคืนเนาะ มันมีสายเข้ามาจากหน่วยงานของผม เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันหยุดชดเชยน่ะ ซึ่งผมได้เดินลงไปเนี่ย ผมก็ได้เจอกับหนังสือประหลาดๆแห่งหนึ่ง What? หนังสือเหรอ อะไรนี่ โอ้โห หนังสืออะไรเนี่ย What? หนังสืออะไรอ่ะ ขอบคุณเหรอ ขอบคุณเหรอ แค่นี้เหรอ ผมให้ผมไปทำงานแล้วก็ขอบคุณผมแค่นี้เหรอ จะบ้านะ แล้วเงินน่ะ เงินที่เราตกลงกันไว้อะ เฮ้ย แล้วกระดาษแห่งนี้มันมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โห เราต้องเดินทางกลับไปที่แมนชั่นแห่งนั้นแล้วล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ กระดาษอีกแล้วเหรอ จดหมายอีกแล้วเหรอ What? เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ กระดาษเหรอ เอ้ย เดี๋ยวนะ แล้วจู่ๆทำไมรถเราถึงแบบโดนเปิดเอาขนาดนี้เนี่ย โจรมาขโมยรถเหรอ เฮ้ย ตอนกลางคืนเราจำได้แล้วนี่ ว่าเราทำการล็อกรถแล้วอะ What? เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกับบ้านเราเนี่ย เฮ้ย แล้วมีกระดาษอะไรเนี่ย ล็อกรถหน่อยดิ เนี่ย รถเราก็ล็อกแล้วเนี่ยมันเปิดไม่ได้อะโจรเหรอ เดี๋ยวนะ ขอดูกระดาษก่อนละกัน กระดาษอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เปิดดูหน่อย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย มีเงินเหรอ เฮ้ย มีเงินอยู่ในนี้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวดูเงินหน่อย โอ้โห 10,000 บาท ไม่ใช่ 10,000 บาทดิ 10,000 ดอลลาร์ โอ้โห วิสบายแล้ว โอ้โห ขอบคุณนะ เออ หุยก็ถือว่าคุ้มนะเนี่ยที่เราได้เงินมา 10,000 บาทเนี่ย แต่มันก็มีเรื่องอะไรแปลกๆเนี่ย What จู่ๆรถเราก็ถูกไข แต่เราก็ไม่ให้ที่อยู่นะ ไม่ได้ให้ที่อยู่เขาไป แล้วเขารู้ที่อยู่เราได้อะไรเงี้ย โอ้โห เรื่องบ้าอะไรเนี่ย โอ้โห อุ๊ย What ยังงงอยู่เลยเนี่ย จู่ๆนะครับ มันก็มีเรื่องแปลกประหลาดในเช้าวันที่ 32 นั่นเองครับ ผมได้ตื่นขึ้นมา แล้วก็ได้เจอกับจดหมาย แถมรถของผมเนี่ยยังถูกไขออกมาซะด้วยสิ ผมเนี่ยตกใจมากๆเลยฮะผมไม่ให้ที่อยู่เขาเนี่ย แต่เขาเนี่ยรู้ที่อยู่ผมได้ยังไง แต่เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะผมก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากทุกคนเป็นกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มุ่งสู่ 10,000 Subscribe นะครับผม และใครอยากให้ผมทำอะไรอีกเนี่ย ฝากคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม